ฮีโน่ร้อยเก้าห้า ฝุ่นกระจายครับวันนี้ อืม สุดแล้วฮะทุกคน <laughs> โอ้ ทีมงานเสียอินครับ เสียอินนะบุรพาโคกล่าม บุ้งกีสอดละ <laughs> คุณปู่ยังไหวครับ จัดได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่ได้รับความนิยมอยู่พอสมควรนะ เห็นตามไร่ตามทุ่งนาลอกนาขายนี่ เจอกันบ่อยๆครับ ปกติแล้วก็เห็นแกทำงานอยู่เรื่อยๆแล้วนะครับ ไม่ค่อยได้จอดนะ จอดทีก็คือว่าต้องมีอะไรพังมีอะไรชำรุดนะครับ เห็นกำงานอยู่ทุก ทุกวันนะอะ เห็นกันอยู่เกือบทุกวันครับ สำหรับรถคันนี้ เอส เค ร้อยขีดหนึ่งครับ Mark ทรี ฮะ น้ำหนักค่าตัวนั้นอยู่ที่ สิบจุดห้า ตันครับ สี่สูบ ISUZU เจ็ดสิบหก แรงม้าครับ ที่ สองพันสามร้อย รอบนะฮะ เอ็น พี อาร์ ครับ หนึ่งร้อยสิบห้า เสียทีบบุรพา ทีมงานนี้นี่เป็นทีมงานที่อยู่ในหมู่บ้านผมเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ คุ้นหน้าคุ้นตากันทุกคนเลยฮะ ใครสนใจนะครับอยากใช้บริการของทีมงานนี้นะฮะ ห้วยเม็กยางตลาดหนองศรีกาฬสินธุ์ หรือว่าใกล้ๆฮะลองติดต่อสอบถามกันดูนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะฮะเดี๋ยวผมจะแปะให้ที่หน้าจอเลยครับ โทรหาคุณดวงเนตรนะฮะหรือว่าจะโทรหาเสี่ยอินโดยตรงเลยก็ได้นะครับ โอ้ฝุ่นกระจายเลยพี่น้อง <laughs> คุณปู่ยังไหวคุณปู่ยังไหว เอา ศูนย์จุดสี่ ครับ เค สาม บี มีร้องฮะ บุ้งกีฟันหายไปหนึ่งฟันละ บุ้งกีนี่ ศูนย์จุดสี่ นะครับตามสเปคที่ผมอ่านมานะ ศูนย์จุดสี่ ลูกบาศก์เมตร สี่ฟัน แต่ว่าตอนนี้แหว่งไปแล้วหนึ่งฟันเหลือแค่สามฟันนะ <laughs> ลุยงานกันทั้งปีทั้งชาติอยู่แล้วทีมงานนี้ ผมเห็นรถแกจอดนี่ไม่กี่เดือนเองนะ ปกติแล้วก็ทำงานนะฮะงานเล็กๆ แกก็ทำของแกอยู่เรื่อยอยู่แล้วนะครับ ฟังเสียงเครื่องเสียงปั๊มนี่โอ้โห สะใจจริงๆ ผมเองอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะครับแต่เอาเป็นว่าอยากให้ทุกคนได้ สัมผัสกับบรรยากาศของการทำงานกัน ชมบรรยากาศรถขุด ฟังเสียงเครื่องฝุ่นตลบ นั่นแหละฮะ <laughs> Kobelco sk ร้อยขีดหนึ่ง จอมวางแผนครับ เรียบร้อย เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมนะฮะ แล้วก็ขอบคุณทางท่านเจ้าของรถด้วยนะครับ สนใจนะฮะอยากใช้บริการของทีมงานนี้ก็ ติดต่อสอบถามกันดูนะครับ เบอร์โทรศัพท์ผมจะขึ้นให้ที่หน้าจอนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะ ถ้ามีโอกาส สำหรับคันนี้เดี๋ยวผมจะ ไปถ่ายหลายๆงานมาให้ได้ชมกันนะครับ เพราะว่าปกติเราก็เจอกันอยู่บ่อยๆนะสำหรับทีมงานนี้นะครับ ลาทุกคนกันไปก่อนนะ สวัสดีครับ